สวัสดีครับ วันนี้ TP Property ครับ พาลูกค้าครับ มาดูบ้านเดี่ยว อยู่ตรงแยกหนองพานพุกนะครับแถวนี้ก็เรียกว่าเขาเสวยราชนะครับ เป็นบ้านเดี่ยว ชั้นเดียวนะครับ พร้อมสระว่ายน้ำบรรยากาศ รอบๆนะครับ นี่บริเวณหน้าบ้านนะครับ ตัวบ้านหันไปทางทิศเหนือนะครับ อันนี้บริเวณด้านข้างนะครับ นะฮะมีแท่งน้ำมีปั๊มน้ำให้นะครับ ส่วนหลังบ้านนี้สามารถต่อเติมเป็น ครัวได้นะครับ ตัวบ้านเดินได้รอบๆเลยนะฮะเดินได้รอบๆเลย นี่อาจจะ ทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ ก็ยากขึ้น นะฮะ หลังนี้ย้ำนิดนึงครับ สามารถผ่อนตรงได้นะครับ สามารถผ่อนตรงได้ นะฮะเดี๋ยวผมพาเข้าไป ชมภายในบ้านกันนะครับ ครับผมพอเรามายืนอยู่ตรงหน้าประตูทางเข้านะครับ ตัวบ้านจะห้องจะกว้างมากๆครับ กว้างมากครับ ตรงนี้จะเป็นห้อง ห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ห้องนี้จะมีห้องน้ำภายในด้วยครับภายในตัว เป็นบ้านใหม่นะครับไม่ใช่บ้านมือสองนะครับลูกค้า ผ่อนกันได้ยาวๆเลยครับ หลังนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่สองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องน้ำนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ปั๊มน้ำแทงน้ำบริเวณนี้ก็จะเป็นครัว สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับติดต่อเราได้นะครับ TP Property นะครับ ยินดีพาเข้ามาชมบ้านแล้วก็ท่านใดที่สนใจอยากทราบรายละเอียดและเงื่อนไข ต่างๆก็ทักสอบถามกับเราเข้ามาได้ตลอดนะครับเรายินดี ให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจ นะครับ ให้กับช่อง TP Property ของเราด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ